สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับยายพินอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่อากาศร้อนมากๆเลย เท่าที่ยายพินจำได้เนี่ยสิบกว่าปียายพินมาอยู่เนี่ยที่ร้อนที่สุดคือประมาณ สามสิบเอ็ด องศานะคะ แต่วันนี้คือ สามสิบสี่ องศาค่ะ บอกเลยว่าฝรั่งนี่ เหงื่อไหลซกๆๆๆเลย อยู่แต่ในบ้านก็อุดอู้นะคะ เปิดแอร์อยู่แต่ในบ้านก็อุดอู้ ยายก็เลยออกมาอยู่ข้างนอกบ้างนะคะ และวันเนี้ยคุณตาก็บอกว่ายายขอเครื่องดื่มแบบเย็นๆได้ไหม จะขอกินสตรอเบอรี่โมฮิโต้ เพราะฉะนั้นยายพินก็เลยจะทำสตรอเบอรี่โมฮิโต้ให้คุณตานะคะ แล้วก็เลยถือโอกาสทำคลิปด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าส่วนประกอบมีอะไรบ้างนะคะ สตรอเบอรี่โมฮิโต้นี่เขาก็บอกว่ามันเป็นเครื่องดื่มของประเทศคิวบาเขานะคะ ซึ่งถ้าสูตรที่เขาทำจริงๆมันก็จะมีพวกใส่เหล้าอะไรด้วยนะคะ ใส่รัมอะไรด้วยอย่างนี้ แต่ว่าของยายคือเป็นสูตรไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ คือยายไม่ดื่มแอลกอฮอล์แหละก็เลยปรับเอาเอาแอลกอฮอล์ออกนะคะ ก็จะกลายเป็นม็อกเทล ถ้าเป็นค็อกเทลก็จะมีมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะ แต่ยายจะทำในรูปของม็อกเทลนะคะ ทำง่ายๆในสไตล์ของยายเองนะคะ ไปดูกันค่ะ วันนี้ยายพินแต่งตัวไม่เรียบร้อยนะคะ ใส่เสื้อบักกะแหลง <laughs> ใส่เสื้อบักกะแหลงมันฮ้อนอีหลี ละอ้าวมาต่อเนาะละอุปกรณ์เรานะ ก็มีสตรอเบอรี่แล้วก็มีใบสะระแหน่นะคะแล้วก็จะมีมะนาวนะคะ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยยายทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ รวมทั้งมือด้วย ก่อนทำอาหารทุกครั้งอย่าลืมล้างมือให้สะอาดนะคะ อันนี้คือที่นี่เขาเน้นมากเลยเรื่องของไฮยีนโดยเฉพาะหน้าร้อนอย่างเงี้ยจะทำให้ท้องเสียได้ง่ายนะคะ แล้วนอกนั้นก็จะมีนี่ค่ะ โคกกับสากหน่อย อันนี้คืออุปกรณ์ทำค็อกเทลของลูกสาว <laughs> ยายไปหาเจออยู่ในที่เก็บของนั่นแหละไอ้โคกกับสากน้อยๆนั่นแหละเสร็จแล้วก็แก้วหรือภาชนะที่เราจะใส่นะคะ แล้วอันนี้ก็คือน้ำแข็งนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือ Sprite sugar free แบบไม่มีน้ำตาลนะคะ หรือจะเป็นโทนิกหรือหรือโซดาก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้มีความรู้สึกว่ามันซาบซ่าโมจิโต้นี่เวลากินก็คือเราจะรู้สึกซ่าๆนะคะ เริ่มเลยนะคะ ยายก็จะนี่เลยค่ะ ไปสะระแหน่มา เราจะต้องเอามาบีบีบุบในเนี้ย เพื่อให้ส่งกลิ่นหอมนะคะ ค่ะ เนี่ย คือถ้าเราไม่บี้ไม่บุบเขาเขาก็จะไม่ค่อยส่งกลิ่นหอมนะคะ ออกหรือยัง อันนี้ของคุณพ่อนะคะ คุณพ่อไม่ค่อยชอบเยอะเท่าไหร่ดอกสะระแหน่ แต่ยายชอบ เอานี่ ง่ายๆทำง่ายๆสไตล์ยายพิน ยายพินบ่ยาก <laughs> อหย่างก็บ่ยากจักแนว ชีวิตที่ดีมันจะต้องไม่ยุ่งยากค่ะท่านผู้ชม ถ้ามันยากแปลว่ามันไม่ดี นี่ของยาย หอมคักสะระแหน่ก็ได้ จักมื้อสิลาบหมูกินอยู่ อย่างต่อไปบัดนี้ อันเสร็จแล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ ก็บี้ๆบุบๆเหมือนกันให้มันออกน้ำนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะคะ ก็ใส่ลงไปเลย ละบี้เสร็จแล้ว หรือถ้าใครไม่มีอันครกน้อยแบบนี้ก็จะใช้อย่างนี้ก็ได้นะคะ ใส่ลงไปเลย ชอบหลายลูกก็ใส่หลายลูก ละให้คุณตาเยอะกว่า ยายเอาสามคุณตาเอาสี่ลูก คุณตาได้กี่ลูกแล้ว คุณตาได้สี่ลูก เอายายด้วย บี้เลยค่ะ บี้บี้เพื่อให้น้ำมันแตกออกมานะคะ ใครที่อยากจะยังอยากกินสตรอเบอรี่อยู่ก็ไม่ต้องบี้ให้ละเอียดมากนะคะ ตัวนี้ก็จะให้กลิ่นของสตรอเบอรี่ออกมาแล้วก็ สีสวยนะคะ น้ำหวานจากสตรอเบอรี่ก็จะออกมาด้วย เย้ คือตำบักหุ่งเนาะ นั่นแหละ ดูที่บ้านเราใครอยาก ทานแบบ อยากได้เครื่องดื่มแบบง่ายๆก็ทำนะคะ สามารถทำเองได้ที่บ้าน ค่ะ ต่อไปก็นี่เลยค่ะ มะนาวบีบลงไปเลย ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มาก ชอบเปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อยนะคะ แต่ว่าตากับยายไม่ค่อยจะชอบเปรี้ยวเท่าไหร่นะคะ บีบลงไปเลยค่ะ โอ๊บ อ่า เสร็จแล้วก็ น้ำแข็งค่ะ จะเป็นน้ำแข็งแบบที่ทุบแล้วหรือว่ายังไม่ทุบก็ได้แบบที่ยังเป็นก้อนอยู่อย่างนี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็นี่เลยค่ะ Sprite ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ แต่ว่ายายชอบ มันซาบซ่าดีค่ะ นี่เลยค่ะ ใส่ลงไปเลย นี่น่ะ โอ้ยหอมสะระแหน่ หมดละเม็ดตา เอ้าไม่หมดหรอกเนาะ เมื่อวานก็ทำไปแล้วรอบหนึ่ง วันนี้ก็มาขอกินอีกคุณตานี่ เย่ เสร็จแล้วก็นี่เลยค่ะ คน คน ก็ ใบสะระแหน่ใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้ ตกแต่งหน่อยนึง มันก็จะรกๆหน่อย แต่ว่ามันหอมดี เย่ เสร็จแล้วค่ะ สตรอเบอรี่โมจิโต้สไตล์ยายพิน ง่ายๆ ค่ะ ชิมก่อน แซ่บ ค่ะนี่แหละค่ะท่านผู้ชม ทำเครื่องดื่มง่ายๆภายในบ้านนะคะ เอาไว้ไปทำทานที่บ้านกันนะคะถ้าอากาศร้อนๆช่วยได้เยอะเลยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ยายพินก็ขอลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ยายด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะโอ้ยยายจะกินสตรอเบอรี่โมจิโต้ก่อนคราวนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ